สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เปิดหน้าจอมาเห็นอะไรหรือเปล่า อันนี้เป็น ตัวนี้ก็คือ เมล็ดทานตะวันนะคะ ตัวเนี้ยเมล็ดทานตะวันจะมีอันนี้ยังไม่ได้กระเทาะเปลือก ตัวนี้กระเทาะเปลือกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นของคนไทยนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นของที่มาจากประเทศจีน ก็คือตัวเนี้ย ลูกค้าของ Mali เข้ามาฝาก เขาอันนี้คือครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่เขาเอามาฝาก คือก็ ก็ขอบคุณในความมีน้ำใจอะนะคะ แต่ว่าครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยที่เขาเอามาฝาก เราก็เทกินนะคะ ซึ่ง คือมัน เมล็ดมะม่วงหิมพานต์มันคือมันมันมันมากค่ะ มันจนแบบขนหัวลุกอะ แล้วเม็ดมันก็จะเป็นแบบว่าไม่ได้เหมือนของบ้านเราอะเดี๋ยว Mali จะเทให้ดู Mali จะเทให้ดูนะคะ อ่า แล้วเราก็เฮ้ย เขาพัฒนาไปถึงขนาดนี้ขออย่างเดียว ส่วนมากเราก็คิดว่าเออพี่จีน พี่จีนก็แบบว่าของปลอมอะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่ใช่ค่ะ Mali ดูแล้ว มันไม่ใช่ของปลอมค่ะ ตัวนี้คือ ยังไม่กระเทาะเปลือกนะคะ อันนี้คือของ ของประเทศจีน อุ๊ย ขอโทษนะคะ ของประเทศจีน นี่ค่ะ ซึ่งเม็ดมันใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่ค่ะเมล็ดทานตะวันนะคะ ของเขามันจะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ เมล็ดทานตะวันจะเป็นกาอย่างนี้ อันนี้คือของคนไทยนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย ของคนไทยซึ่งเรากินกันอยู่แล้ว เราเคยกินกันอยู่แล้ว ทีนี้ดูเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ คือเมล็ดมันแบบว่าอ้วนมาก ใหญ่แล้วก็แบบพองๆ แล้วก็เนื้อไม่แน่น ของเราเนื้อแน่นนะคะ นี่ค่ะ ดู ดู เมล็ดทานตะวันของคนไทย แต่ตัวนี้ไม่ใช่สดนะคะ ตัวนี้จะเป็นอบ ตัวนี้ของเขาดูสิ ซึ่งดูสิคะ ตอนแรก Mali กับเพื่อนคิดว่าเฮ้ย เฮ้ย ของปลอม คือไม่กล้าทาน พอทาน เนื้อมันจะแบบว่า มัน มัน มันจะยุ่ยยุ่ย มันจะดูสิ บีบได้อะค่ะ ดูสิ มันแบบว่า มันคือมัน มัน มันไม่เหมือนของไทยอะ ของไทยดูสิ อันนี้คือตัวนี้คือตัวอบกรอบ ซึ่งมัน มันแท้อะ ดูดีๆ นี่คือเนี่ย มันก็ให้ feel feel ของความเป็นเมล็ดทานตะวันแท้นะคะ อันนี้เราไม่ได้โจมตีนะคะ เพียงแต่ว่า อ่า Mali อยากจะให้เพื่อนดูแล้วก็ อยากจะให้เพื่อนๆดูแล้วก็ อ่า ให้คิดดู นี่ นี่คือของแท้ นี่คือเมล็ดทานตะวันแท้ๆ ดูดิ ดูนะคะ เพื่อนๆดูสิ ดู ดูของ ดูสิคะ ดูของจีนอ่ะ มันเหมือน มันเหมือนกระเทียมไหมคะ <laughs> แต่มันก็เม็ดไม่ได้ใหญ่เท่ากระเทียม แต่ว่ารูปทรงมันเหมือนกระเทียม ทีนี้ที่ Mali เอาให้ดูดู ไม่ใช่ว่า เออเพราะว่าเป็นประเทศจีน เป็นคนจีนแล้วเขาเออชอบชอบมีของปลอมอะไรอย่างงี้ จริงๆมันไม่ใช่ของปลอม เพราะว่าเราทานไปครั้งแรกคือรสชาติมันโหมัน มันแบบชนิดที่ว่าอะไรจะมันขนาดนี้ คือ มันมันจนขนหัวลุกอะค่ะ แล้วมันมันรสชาติมันไม่ได้เหมือนของเราของเรา มันมันทานเล่นแล้วมันมันอร่อย มันทานเล่นแล้วมันให้ให้ฟีลความอร่อยเลยค่ะ แต่ของเขาพอทานเข้าไปแล้ว เม็ดมันก็เหมือนแบบโบโบอะ โบโบซึ่งมัน เนี่ยดูนะคะ เนี่ยบีบเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่คือเมล็ดทานตะวันจากจีนนะคะ แล้วคิดดูซิว่ามัน คือ Mali Mali มองเนี่ย Mali มองรู้เลยว่า เพราะความที่ประเทศเขาใหญ่ ประชาชนเยอะ แล้วเขาต้องการค้าขายด้วย เพื่อค้าขายเพื่อตีตลาดต่างประเทศนี่ค่ะ มันจะเป็นห่อแบบนี้ เขาก็เลยเอา อ่า เขาเรียกว่าอะไรคะ เมล็ดทานตะวันหรือว่าเมล็ดพืชหรือว่าพวกพืชต่างๆเนี่ย จากหลายๆถิ่นหลายๆอะไรไปพัฒนาสายพันธุ์ การพัฒนาสายพันธุ์ Mali Mali ไม่ไม่รู้ว่ามันคือมันคือ อ่ามันคืออะไรมันคือการตัดต่อพันธุกรรมหรือเปล่า อร่อยค่ะ อันนี้ของเรานะคะของไทยเรา คือเป็นการตัดต่อพันธุกรรมหรือหรือเปล่าก็คือไปทำให้ ดอกเมล็ดไอ้ดอกทานตะวันมันใหญ่ขึ้น ให้เมล็ดได้มากขึ้น เม็ดใหญ่ขึ้นผลผลิตเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่รสชาติมันจะเสียเนี่ยจับดูมันจะนุ่มๆอะค่ะ ดูสิคะเนี่ยเพื่อนๆดู ซึ่ง เนี่ยอันนี้คือครั้งที่สองครั้งแรกอะขอโทษนะคะไม่ได้ทานค่ะ <laughs> Mali ไม่ทานค่ะทานไปแล้วเพื่อนก็บอก ไม่กล้าทานเพราะว่าทานกันแล้วมัน มันไม่ได้ค่ะรสชาติไม่ได้เลยค่ะ รสชาติมันมันมันแบบมันยังไงไม่รู้อะค่ะ ดูของไทยเราสิ เนี่ยอันนี้ขนาดเราอบนะคะยัง แล้วดิ้งตัวนี้ค่ะตัวนี้นี่ยิ่งแท้เลยค่ะเพราะว่าแกะออกจากเม็ดมันออกมานะคะ แต่ตัวนี้มันจะอบนะคะ ตัวนี้ตัวสีตัวในเปลือกนี้ก็อบเหมือนกันนะคะเนี่ยตัวนี้อบถ้าที่ไม่ถ้าที่ไม่ได้อบนั่นก็คือ อ่า จะเป็นเมล็ดทานตะวันที่แบบว่า ยังไม่กระเทาะเปลือกและยังไม่ได้อบ ตัวนี้ตัวนี้ผ่านการอบแล้วนะคะแต่ไม่ได้กระเทาะเปลือกตัวนี้กระเทาะเปลือกแล้วก็อบแล้วแต่ไม่ได้ปรุงรสนะคะมันจะมีรสน้ำผึ้ง รสธรรมชาติอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือ Mali จะเล่าให้ฟังว่า ตัวที่มันเป็นตัวสด ที่ว่ายังไม่ได้อบเลยตัวนั้นน่ะ เขาก็ซื้อไปให้เป็นอาหารนก ค่ะ คือ ตอนที่อยู่อเมริกานะคะ อยู่อเมริกาคนคนอเมริกาเขาก็เขาคนอเมริกันเขาก็จะกินไม่ได้กินแบบนี้ค่ะเขาเขา snack ของเขา snack ของเขาเขาจะไม่ทานแบบนี้ส่วนมากเขา snack ของเขาก็จะเป็นพวก เบคอนอ่าหรือว่าเป็นฮอทดอกที่มันดองดองในกระปุกนะคะ แล้วก็หรืออาจจะเป็นแบบว่าฮอทดอกที่เขาแบบว่าอบหรือทำทำแห้งทำอะไรเป็นปรุงรสแล้วก็ใส่ซองแบบนี้ฉีกทาน แล้วก็จะเป็นพวกอ่า อ่าอ่าอ่าชิปนะคะอ่าพวกมันฝรั่งพวกชิปที่เราทาน ก็คือมันอ่าของทานเล่นอย่างเงี้ยมันก็มีนะคะ มีจากต่างประเทศแต่ว่า เด็กฝรั่งเขาจะไม่ค่อยกินนะคะ เด็กฝรั่งเขาจะไม่ทานอย่างนั้นเขาทานแบบ เอ่อน้ำอัดลม น้ำอัดลมแล้วก็ชิปอะไรประมาณนี้ไปเลย ค่ะ แล้วก็ candy ไปเลย ค่ะ พวก candy พวก Jell-O เค้กอะไรประมาณอย่างนี้ เขาจะทานกันอย่างนี้ไปเลย แต่ Mali มาเห็นในพวกขนมในไทยนี่โอ้โหแบบ ขนมนะ ถ้าคนเอเชียถ้าขนมนี่ต้องคนเอเชียเลย อย่างพวกเจลลี่มีทั้งเจลลี่สดเจลลี่แห้งเคลือบน้ำตาลอะไรคือสารพัดแต่ของฝรั่งถ้าอย่างยี่ห้ออย่างสมมติว่าช็อกโกแลต อ่าอย่างเมืองเมืองเมืองแห่งช็อกโกแลตที่อเมริกามันก็จะเป็น อ่า อ่าเฮอร์ชี่ที่ผลิตเฮอร์ชี่ที่อยู่ที่ฟิลาเดลเฟียนะคะ อ่า เพนซิลเวเนียนะคะ เพราะว่าน้องชายน้องชายของ Mali เขาอยู่ที่ฟิลาเดลเฟีย เวลามาเขาก็จะเอาเฮอร์ชี่มาฝาก ก็คือของขึ้นชื่อที่เมืองเขาคือที่อเมริกาเขาจะเป็นอย่างนี้เขาอันไหนที่มีชื่อทานอะไรเขาก็จะทานกันอยู่อย่างนั้น ซึ่งคนอเมริกันเขาก็จะเปิดใจกับสินค้าของต่างต่างชาติยากหน่อย แต่อาหารของเขาดีจริงๆนะคะ ก็เขาก็จะเอาเฮอร์ชี่ที่บ้านเขามาฝากเรา แต่ถ้าเขามาบ้านเรา อ่าถ้าน้องชายมาบ้านเรา เขาก็จะขนเอ่อดิว เราเรียกว่าดิวอะค่ะ ก็คือเอ่อเครื่องดื่มน้ำอัดลม ยี่ห้อ Mountain Dew ใช่ ที่ ที่เอ่อ เพนซิลเวเนียที่ที่น้องชายอยู่ ไม่มี Mountain Dew ขายนะคะ แต่ที่เมืองเรามี เมืองเรามีค่ะ เราอยู่ทางตอนใต้ เมืองเรามี ทีนี้เขาก็จะหอบกลับค่ะ ก็คือเราจะเอามาแลกกันอ่าอย่างอย่างอย่างอยู่ที่บ้านอย่างอย่างอย่าง Mali จะกินพวกชิปหรือพวกอะไรอย่างเงี้ย Mali ไม่ค่อยติดอะค่ะ เพราะว่า อ่า มันมันมันทานแล้วมันมันคือมันมันไม่เหมือนเรากินขนมกินอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะเพราะชิปทานมากๆบางทีก็เหมือนจะเป็นกรดไหลย้อน ท้องเราก็ไม่ค่อยเนี่ยเราก็อืม มันไม่อิ่มอะค่ะนี่เราส่วนมากแล้ว Mali จะชอบทานเป็นพวกผลไม้ หรือว่าผักอย่างผักผักสด ผักสดก็จะเป็นพวกแครอท นะคะ พวกบล็อกโคลี อ่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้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 น แล้วก็จิ้ม อ่าจิ้มมายองเนสจิ้มพวกน้ำจิ้มเขาอะค่ะ ทานอันนั้นคืออาหารทานเล่นที่ที่ Mali ชอบทานนะคะ ก็ทานดิบๆเนี่ยค่ะ อร่อย อร่อยมากค่ะ กรอบ ทีนี้แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ฝรั่งเขาทานไม่เป็นนะคะ แต่ว่าทุกบ้านมี ที่ที่ที่อเมริกาอย่างที่ อลาบามา นะคะลุงลุงลุงของ Mali อยู่ที่อลาบามา ซึ่ง Mali ไปอยู่ที่อลาบามาสามปี เพราะว่า แฟนของลุงอ่ะไม่สบาย ก็เลยให้ Mali นี่ไปดูแลอยู่สามปี ซึ่งเขาให้เงินเดือน ค่ะ แล้วแต่ว่าถ้าจริงๆ Mali ก็จะมาอยู่ที่ อาร์คันซอเทนเนสซีซึ่งทางตอนใต้ฝั่งเนี่ย ถ้าหน้าร้อนก็คือ ของเรามันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ฮัมมิงเบิร์ด นกฮัมมิงเบิร์ดมันจะอพยพนะคะ หน้าร้อนเขาก็จะอพยพมาอยู่ที่ที่เมืองเราเยอะมากตัวเล็กๆ เราก็จะเอาน้ำหวานห้อยรอบบ้าน แล้วก็ที่เราลืมไม่ได้ก็คือตัวเนี้ยค่ะ เมล็ดทานตะวันเหมือนกันนี่แหละค่ะ ที่อเมริกาพันธุ์ใหญ่ แต่ว่าจะเม็ดใหญ่กว่านี้ แต่ว่าเขาจะไม่อบ มันจะสดๆ แล้วเขาก็จะเอาไปเท เราก็จะไปเทไว้ทำบ้านเล็กๆ ทำบ้านเล็กๆไว้ตามต้นไม้ค่ะ ตามโอ๊กตามอะไร แล้วก็ไว้ตามนอกหน้าบ้าน ตามสนามหญ้าเรา อ่า backyard อ่า front yard อะไรเราก็เอาไปวาง แล้วก็ถ้าฮัมมิงเบิร์ดเราก็ห้อยไว้ตามต้นไม้เป็นน้ำหวานสีแดง เฮลซ์บลูบอยอะไรก็ได้ แล้วก็แล้วก็พวกกระรอกพวกอะไรก็จะลงมากิน เพราะว่าหน้าหน้าหน้าร้อนเขาก็กิน ซึ่งหน้าหนาวอาหารมันก็มีน้อย แต่ว่าหน้าหนาวอะหน้าหนาวเราก็วางนะคะ ซึ่ง Mali ชอบถ่ายถ่ายรูปเวลาเวลา กระรอกเขาลงมากิน มากินตัวเนี้ยเขาจะกินปากเขาจะเล็กๆนะคะ แทะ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 เขาจะลงมากิน แล้วก็จะทิ้งทิ้งเมล็ดลงเกลื่อนไปตามหิมะนะคะ หน้าหนาวนะคะ เขาก็จะลงมา แล้วก็เมล็ดนี้เกลื่อนตามหิมะ ซึ่งหิมะมันขาว แล้วเมล็ดของของทานตะวันนี่ก็ดำแล้วเกลื่อนเป็นเม็ดเม็ดเม็ดคือมันน่ารักค่ะ น่ารักชอบชอบ น่ารักมาก แล้วก็ที่อเมริกานี่สัตว์ธรรมชาติแบบเยอะมากค่ะ เดินตามถนน อย่างอย่างเมืองเมืองแต่ละเมืองของอเมริกาเขาก็จะมีอ่าเขาเรียกมาสคอตก็คือสัตว์ประจำ เมืองของเขาอย่างของ Mali ถ้าจำไม่ผิด อ่าก็คือเจ้าตัวแรคคูนแล้วก็ ฮัมมิงเบิร์ดนะคะ ก็คือทุกๆทุกๆทุกๆหน้าร้อนนะเขาก็จะอพยพ กลับมาที่เทนเนสซีกลับมาที่ทางตอนใต้ของอเมริกา เสร็จแล้วพอหน้าหนาวเขาก็จะหายไปเลย ซึ่ง Mali ชอบมานั่งดูค่ะ ถ้าเช้ามืดก็หลังบ้านมันจะเป็น มันก็จะเป็น เขาเรียกอะไรไร่ข้าวโพด ซึ่งเป็นทุ่งหญ้าที่แบบว่ากว้างใหญ่ไพศาลมาก เป็นเนินเขาเป็นสวยมาก ก็เช้าๆก็จะเป็นฝูงกวางเดิน ซึ่งกวางนี้ จะจะประสาทไวมาก เสียงแกรกนิดนึงนี่สะดุ้งโหยงก็วิ่งกันเป็นฝูง <laughs> น่ารักอะค่ะ แต่ว่า พูดแล้วก็คิดถึง แต่พูดถึงแล้วก็คือตัวเนี้ยค่ะ Mali ว่าด้วยความที่มันมันมันไม่ใช่ว่าของปลอมนะคะ มันก็คือ มันก็คือ เมล็ดทานตะวันนี่แหละสายพันธุ์หนึ่ง แต่ว่า เขาอาจจะตัดต่อพันธุกรรมให้มันแบบว่า เยอะ เพราะว่าคนเขาเยอะ เม็ดใหญ่อะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ Mali ว่า สู้ของไทยไม่ได้ค่ะ เอามาเทียบกัน ซึ่งนี่คือถุงที่สองแล้วที่ลูกค้าเอามาฝาก เขาก็น่ารักนะคะ แต่ว่า Mali ไม่ทานนะ <laughs> มัน มันทานแล้วมันขนหัวลุก มันมันแบบ มันยังไงไม่รู้ มันมันเหลือเกินนะคะ มัน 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 มันไม่อร่อยอะ <laughs> Mali คือไม่กล้าทานเพื่อนบอกว่าของปลอม เราบอกว่ามันไม่ปลอม ดูแล้วยังไงก็ไม่ปลอม เพียงแต่ว่า มัน มัน ดูสิ Mali บีบมือเดียวได้ เนี่ย ดูสิคะ มัน มันเหมือนมัน ไม่รู้ <laughs> ค่ะ เพื่อนๆเคยทานไหมคะ อ่า เมล็ดทานตะวันจากประเทศจีน ถ้าใครเคยทานก็เล่าให้ฟังบ้างนะคะ แต่ว่าพูดถึงแล้วชอบฟีลนี้ค่ะ มี Mali มี Mali คนเดียวนะคะ ที่อยู่อเมริกาแล้ว Mali ไปแย่งอาหารกระรอกทานก็คือเมล็ดทานตะวัน Mali นั่งแทะแต่ว่าตัวที่มันไม่ได้อบ อ่า เป็น เอาซื้อไว้ให้ เอาไว้โปรยให้สัตว์ทานเนี่ย แข็งมากนะคะ เนี่ยฟันไม่ดีนี่ฟันแตกได้ แต่ตัวนี้มันอบค่ะ นั่นแหละ แต่ว่า Mali ชอบค่ะ Mali ชอบตอนอยู่อเมริกา Mali นั่งแทะจน จน คนบอกว่าอะไรเนี่ย <laughs> เธอจะเป็น เธอจะเป็นกระรอกหรือเป็นอะไร น่ารัก ก็ ก็ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้ Mali ก็แค่อยากจะโชว์ให้ดูว่าอาหารต่าง ต่างประเทศ เอ่อ Mali ว่ามัน มันไม่ได้ความเป็น เอ่อ เนเจอร์ มันไม่ได้ความเป็นธรรมชาติ ล้วนๆเท่ากับเมืองไทย Mali อยากให้เมืองไทยอยากให้รัฐบาลดูแลตรงนี้ เราอย่าไปเอาพันธุ์พืชอะไรของต่างชาติมาปนกับของไทยเพื่อให้มันสูญเสียพันธุกรรมไป ให้มันเป็นของไทย เป็นเอกลักษณ์ ซึ่ง ซึ่งมันอร่อยกว่าค่ะ มัน มัน มันได้อะไรที่แบบว่า มันได้ฟีลกว่าค่ะ อย่างเงี้ย ไม่เอาอะค่ะ <laughs> ไม่อร่อยเลยขอบอก ค่ะ ยังไงก็ฝากรัฐบาลชุดใหม่นะคะ คือตอนนี้ลุ้นค่ะ ลุ้น ลุ้นอย่างเดียว อย่าเป็นเหยื่อให้กับฝ่ายลุงตู่เด็ดขาด Mali ว่าลุงตู่กลับมาแน่ กลับมาแน่ถ้าเราหลงกลเขา ถ้าเราเล่นตามเกมเขา เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อคำขู่ อย่าไปเชื่อคำเป่าหูของพวกลิ่วล้อจตุพรบ้าง ชูวิทย์บ้าง อย่าหลงเชื่อค่ะ เราต้องมั่นคงนะคะ เราอุตส่าห์ชนะการเลือกตั้งมา เราอย่าไปยอมเป็นฝ่ายค้านเด็ดขาด สู้นะคะพี่น้องสู้ คือตอนนี้เราคงยังไม่เห็นรูปร่างอะไร แต่ก็ปล่อยเขาค่ะ ถ้าฝ่ายไหนจะพรรคไหนก็ช่าง ถ้ายอมอยู่เป็นฝ่าย ฝั่งประชาชน ให้กำลังใจไปก่อนค่ะ ให้กำลังใจไปก่อน อย่าเอาลุงตู่กลับมา เขากลับมาแน่ แต่เขาหาช่อง หาช่องว่างของกฎหมายเพื่อที่จะกลับมา เพื่อที่หาความชอบธรรมที่จะกดเรา ถ้าเขามีอำนาจปุ๊บ แล้วเขาจัดการพวกเราทันที ประชาชนเขาก็ไม่สนค่ะ ค่ะ เอาอย่างนี้นะคะ พี่น้อง อ่า มันมีหลายอย่างที่เมืองไทยต้องแก้ไข แม้แต่สินค้าเล็กๆอย่างเงี้ย จีนเขายังมา มา มา คือมา มาเบียดเสียดอาหารไทย ซึ่งมันได้เยอะก็จริง อาจจะถูกก็จริง แต่คุณภาพมันไม่ได้ค่ะ อย่างได้ยินข่าวว่าเขาปลูกทุเรียนบลาบลา แต่ทุเรียนเขามันสู้ของไทยได้ไหม เพราะฉะนั้นคนไทยอย่าเหลิง อย่าเหลิงในคำว่าคุณภาพเราดีกว่า เพราะว่าบางทีด้วยเศรษฐกิจที่ตกต่ำ เขาก็อาจจะไปซื้อของที่ถูกกว่า อร่อยไม่อร่อยก็เอาอิ่มไว้ก่อน อยากให้เกษตรกรไทยคงคุณค่าของอาหารในอาหารไทย อยากให้คงคุณค่าในผลงานผลผลิตเกษตรไทยอะค่ะ ที่อเมริกานี่ไม่ได้เลยค่ะ อของที่เราจะหอบไปบ้านเขาถ้าเป็นพันธุ์พืชเนี่ย ไม่ได้เลย เขารู้ปุ๊บเนี่ยเขาตามมาถึงบ้านเลยนะคะ เขาเอาทิ้งเลยอะค่ะ ถ้าเห็นที่สนามบินปุ๊บ เขาทิ้งลงขยะแบบต่อหน้าเราเขาไม่ได้สนใจเลย ไม่ได้เลยค่ะ ของพวกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เป็นพวกเมล็ดสดที่เราจะแอบเอาไปปลูกอะไรอย่างเงี้ย ที่อเมริกาถ้ารัฐบาลรู้ไม่ได้ล่ะค่ะ เขาจะเรียก เอฟ ดี ไอ หรือ เอฟ ดี เอ Mali จำไม่ได้ค่ะ ตัวนั้นก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร อาจจะเป็นพวกอาหารอะไร อย. อาหารและยาอะไรเขาอะไร <laughs> Mali ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขา เขาเป็นอย่างนั้นนะคะ ที่อเมริกา เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ อย่างถ้าพวกเป็นพวกเบอร์รี่อะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้ปลูกนะ ที่อเมริกาเข้าป่าโหเยอะมาก เก็บจากป่ามาทานเลย อเมริกามันกว้างใหญ่ไพศาลค่ะ มีทุกอย่าง เขามีทุกอย่างค่ะ โอเคนะคะ อ่ายังไงก็ ฝาก อ่าฝากรัฐบาลใหม่อะค่ะ <laughs> อย่าลืมเกษตรกรไทยนะคะอย่าลืมอุดหนุนแล้วคนไทยเหมือนกันนะคะอุดหนุนสินค้าไทย เกษตรไทยนะคะผลไม้จากเมืองจีนมามัน Mali ว่ามันไม่อร่อยเท่าของคนไทยเรา โอเคค่ะ ก็มีแค่นี้เรื่องการเมืองก็ ก็ปล่อยเป็นนักการเมืองไปเราก็คงนั่งดูแล้วก็ลุ้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะ